ตัวท็อปขับ 2 นะ ออปชั่นเยอะมากครับ ค่าตัวเนี่ยหายจากป้ายแดงไปกว่า 400,000 แล้ว มีเซ็นเซอร์รอบคันด้านหน้า 4 จุด ด้านหลังอีก 4 จุด ตกแต่งมาให้แบบจัดเต็มเลยนะครับ ด้านบนมีตะแกรงสำหรับใส่ของใส่สัมภาระด้วยโคมไฟใส่กิ้งนะไม่มีร่องรอยเลย ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้วคันนี้หล่อพร้อมลุยเลยนะครับเบาะคนขับเบาะไฟฟ้านะ สภาพเบาะเนี่ยประมาณ 90%เลยนะครับ และคันนี้เป็นรุ่นท็อปนะ จะได้เป็นแอร์เพดานให้ด้วยนะครับ ได้ทั้งออปชั่นได้ทั้งชุดแต่งบอกเลยว่าคุ้มสุดๆ สวัสดีครับอยู่กับผม KomaineeVlogs นะครับ วันนี้ผมมีรถสวยๆ มาแนะนำกันอีกหนึ่งคันนะฮะคันนี้เป็นตัวท็อปขับ 2 นะ ออปชั่นเยอะมากครับ ค่าตัวเนี่ยหายจากป้ายแดงไปกว่า 400,000 แล้ว ใครหารุ่นนี้อยู่บอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับ รถสวยมากๆ ออปชั่นเยอะ ชุดแต่งจัดเต็มให้แล้วนะครับ คันนี้เป็นรุ่น MITSUBISHI TRITON 2.4 GT PREMIUM PLUS 4 ประตูเกียร์ออโต้ปี 2020 มาดูในส่วนของทางด้านหน้าตรงกันก่อนเลยนะครับส่วนคันนี้ตัวรถนะฮะมาด้วยสีดำเงานะครับกระจังหน้าเป็นสีดำเงาทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ตะแกรงสีดำด้านนะครับ เดิมๆคิ้วเนี่ยจะเป็นสีโครเมียมนะ อันนี้เจ้าของเดิมก็น่าจะมีการพ่นเพิ่มเติมมานะหรือว่าเปลี่ยนมานะครับ ได้เป็นสีดำเงาด้วยนะครับทำให้รถเนี่ยมันดูดุดันมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีการตกแต่งนะเป็นฟอนต์ Triton Sport นะเป็นสีโครเมียมนะครับตัดกับสีดำของตัวรถดูค่อนข้างหล่อเลยนะครับ โลโก้มิตซูเป็นสีโครเมียมนะครับ แล้วก็กล้องรอบคันมีให้ครบเลยนะครับ ดูภาพได้อย่างชัดเจนมากๆนะครับคันนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับก็จะได้ในส่วนของเซ็นเซอร์รอบคันด้วยนะครับ มีเซ็นเซอร์รอบคันด้านหน้า 4 จุด ด้านหลังอีก 4 จุดนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยแน่นอนนะครับคันนี้มีระบบเตือนกันชนด้านหน้า แล้วก็มีระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติให้ด้วยนะครับ สามารถเปิดปิดได้นะครับ แล้วก็นะฮะในส่วนของไฟหน้านะครับคันนี้ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ bi-beam LED นะครับ มีไฟ daytime running light นะครับ ไฟเลี้ยวไฟตอนหมอกอยู่ด้านล่างนะ อันนี้ก็มีให้ครบหมดแล้วนะครับ ไฟหน้าเนี่ยเป็นออโต้ด้วยนะ เปิดปิดออโต้ ปรับสูงต่ำออโต้นะครับ ในส่วนของด้านหน้านะฮะก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านข้างตัวรถกันก่อนเลย และในส่วนของด้านข้างตัวรถเนี่ยเรียกได้ว่าหล่อเท่มากนะครับคันนี้ก็ตกแต่งมาให้แบบจัดเต็มเลยนะครับ มาดูกันที่ล้อแม็กก่อนเลยนะครับคนคันนี้ก็แม็กเจ้าของเดิมเนี่ยเปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วนะฮะ ได้แม็กสไตล์ออฟโรดเลยนะ ได้ขอบ 17 นิ้วนะครับ เป็นสีดำเงาตัดด้วยโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ และยางเนี่ยได้เป็นยาง all terrain ด้วยนะครับ สภาพยางพร้อมใช้เอาไปลุยได้ทุกสภาพถนนเลยนะครับ และระบบห้ามล้อเนี่ยเป็นดิสเบรกคู่หน้า ด้านหลังเป็นดรัมเบรกอยู่แล้วตามสไตล์รถปิกอัพนะครับซุ้มล้อสีดำด้านติดมาแล้วนะครับ แล้วก็เป็นแบบนี้หมุนให้ด้วยนะ อันนี้ไม่ได้เจาะกับตัวรถนะ เป็นติดไว้เท่ๆเฉยๆนะครับ ก็สภาพสวยพร้อมใช้ไม่มีรอยเบียดรอยขูดเลยนะครับ ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ ก็เป็นสีดำเงาตัดด้วยสีดำด้านนะครับ มีไฟเลี้ยว LED ให้ด้วยนะครับ มีกล้องรอบคันให้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของกระจกตรงนี้ก็จะมี blind spot ให้ด้วยนะแจ้งเตือนมุมอับสายตาครับคันนี้ได้ครบเลยนะครับ กระจกปรับพับออโต้ให้ด้วยนะเวลาล็อกรถก็พับให้เวลาปลดล็อกรถกระจกก็กางให้นะครับเป็นแบบออโต้เลยใช้งานง่ายนะครับในส่วนของมือจับนะก็มีการครอบสีดำด้านมาแล้วก็มีเบ้ารองมือเป็นสีดำด้านด้วยมีปุ่มกด Keyless Smart Entry นะล็อกรถปลดล็อกเนี่ยปุ่มเดียวได้เลยนะครับ กันศาสตร์เจ้าของเดิมเนี่ยติดมาเป็นลายเคฟลานะสวยมากๆนะครับเอาไปใช้งานต่อได้เลยครับดูเท่ดีนะฮะด้านบนก็ติดเป็นแร็คหลังคาให้ด้วยนะอันนี้ก็เพื่อเสริมหล่อเฉยๆนะอาจจะใช้งานไม่จริงนะแต่ว่าเสริมหล่อได้นะครับบันไดข้างมีให้ตามสไตล์รถยกสูงอยู่แล้วนะครับและนี่นะฮะเจ้าของเดิมก็ไปติดเป็น roll bar เหล็กมาให้ด้วยนะครับแข็งแรงมากๆมีที่จับตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ด้านบนมีตะแกรงสำหรับใส่ของใส่สัมภาระด้วยนะอันนี้ก็แข็งแรงมากๆใช้งานได้จริงเลยนะครับเอาไปใช้ต่อได้เลยนะครับ ซุ้มล้อด้านหลังนะก็สภาพสมบูรณ์ไม่มีรอยเบียดรอยครูดนะครับล้อแม็กด้านหลังก็เหมือนกันเลยนะเป็นสไตล์ออฟโรดนะลายเดียวกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็สภาพพร้อมใช้นะไม่มีรอยเบียดรอยครูดยางก็ยังใหม่นะดอกยางเหลือๆใช้งานต่อได้ยาวนะครับสติ๊กเกอร์ Triton Plus นะครับผมคันนี้ก็เป็นรุ่น Triton Plus เนาะ ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านหลังคันนี้ต่อเลยนะครับถัดมาที่ด้านท้ายกันต่อเลยนะครับคันนี้ก็ท้ายเนี่ยบอกเลยว่าหล่อมากนะครับมาด้วยไฟท้าย LED นะซึ่งสายสวยงามมากๆนะครับ LED Light Guiding นะไฟเบรก ไฟเลี้ยวไฟถอยเนี่ยยังเป็นหลอดไส้นะครับโคมไฟใส่กิ้งนะไม่มีริ้วรอยเลยทั้งสองฝั่งนะครับ คันนี้มีสปอยเลอร์หลังให้ด้วยนะติดมาจากโรงงานอยู่แล้วนะสำหรับ MITSUBISHI TRITON เนาะมีสปอยเลอร์นะเป็นคล้ายๆตูดเป็ดเลยนะครับแล้วก็ไฟเบรกดวงที่3นะครับอยู่ตรงนี้นะ มือจับเนี่ยเป็นสีดำเงาให้ด้วยนะครับแล้วก็กล้องมองหลังอยู่ตรงนี้นะครับโลโก้มิตซูนะฮะสีโครเมียมนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ถอยหลังมีให้4จุดนะครับก็ให้มาครบหมดแล้วนะครับ ฟอนต์ไททันนะครับแล้วก็ MIVEC Clean Diesel อันนี้ก็เป็นเทอร์โบแปรผันนะฮะ MIVEC Clean Diesel ค่อนข้างทนทานนะดูแลง่ายนะครับป้ายต่างจังหวัดนะเปลี่ยนเข้ากรุงเทพให้นะครับที่ได้ป้ายกรุงเทพไปเลยนะครับ สภาพแม็กไลเนอร์นะฮะก็ค่อนข้างสมบูรณ์ไม่มีร่องรอยบรรทุกหนักเลยนะแทบจะไม่มีเลยนะครับก็อาจจะมีตามการใช้งานบ้างนิดหน่อยนะโครงสร้างต่างๆนะเรารับประกันให้อยู่แล้วนะฮะรถเดิมแน่นอนนะครับเอาไปใช้งานต่อได้เลยนะครับไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้วคันนี้หล่อพร้อมลุยเลยนะครับเอาไปลุยได้เลยนะครับผม โอเคนะด้านท้ายก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในคันนี้กันต่อเลย เปิดมาดูที่ภายในนะครับคันนี้ได้เบาะหนังเป็นสีดำนะเดินด้ายด้วยสีขาวครับเบาะคนขับเบาะไฟฟ้านะสภาพเบาะเนี่ยประมาณ 90% เลยนะครับทุกคนคือยังใหม่มากๆเลยนะครับเบาะตึงเบาะแน่นเลยนะครับ นะฮะแล้วก็เบาะเนี่ยเวลานั่งรู้สึกกระชับมากๆนะครับมีรูระบายอากาศนะนั่งได้สบายเลยนะครับ และแอร์แบ็กนะตรงเบาะคู่หน้าเนี่ยมีแอร์แบ็กให้ด้วยนะครับมีให้หลายจุดเลยนะครับคนและราวจับนะมีให้8ตำแหน่งนะทำให้เวลาขึ้นลงเนี่ยทำได้ง่ายนะขึ้นง่ายลงง่ายนะครับอันนี้ก็ ค่อนข้างที่จะสะดวกมากๆนะครับผม ในส่วนของพวงมาลัยก็หุ้มหนังนะพวงมาลัยเป็นทรงสี่ก้านนะครับมีในส่วนของมัลติฟังชันแล้วก็รับสายโทรออกได้นะแล้วก็เปิดกล้องรอบคันนะกดตรงนี้ได้เลยนะครับมีในส่วนของระบบล็อกความเร็ว Cruise Control นะเดินทางไกลก็ตั้ง limit ความเร็วได้เลยนะครับค่อนข้างที่จะสะดวกสบายมากๆนะครับเพราะว่าคันนี้ก็ได้เป็นรุ่นท็อปนะออปชันต่างๆก็ให้มาครบอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของปุ่มฝั่งขวามือของผมนะก็จะมีปุ่ม Push Start ปุ่มปรับพับกระจกมองข้างก็อยู่ฝั่งนี้มาเลยนะครับแล้วก็มีปุ่ม Traction Control ปุ่มเตือนกันชนด้านหน้าพร้อมระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอันนี้สามารถเปิดปิดผ่านปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ มีปุ่มปรับระดับความสูงต่ำของไฟหน้าด้วยนะครับกรณีที่เราบรรทุกของหน้าเชิดนะก็สามารถที่จะปรับให้มันต่ำลงได้นะฮะจะได้ไม่เอียงตาผู้ขับขี่ร่วมทางเนาะอันนี้ก็ให้มาครบหมดแล้วนะครับมาตรวัดค่อนข้างเท่เลยนะมีตกแต่งเป็นลายเคฟลาด้วยนะครับซ้ายขวาเป็นเข็มอนาล็อกนะตรงกลางก็เป็นจอสี TFT นะแสดงผลก็ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับเลขไมล์100,000กับอีก 7,000 โลถือว่าวิ่งไม่เยอะนะได้ warranty ด้วยนะครับกระจกมองหลังนะอันนี้ได้เป็นแบบตัดแสงออโต้ด้วยนะครับ แล้วก็ปุ่มเปิดปิดแอร์ราวด้านบนนะครับช่องใส่แว่นตานะครับ ไฟรูมเป็นแสงสีส้มนะฮะประมาณนี้เลยนะครับที่บังแดดฝั่งคนขับยังไม่มีกระจกให้นะครับ ฝั่งคนนั่งมีกระจกให้แต่ยังไม่มีไฟนะครับ แล้วก็หน้าจอนะครับเป็นจอทัชสกรีนจอเดิมโรงงานเลยเป็นจอรุ่นใหม่แล้วนะหน้าจอใหญ่ขึ้นนะครับใช้งานง่ายนะฮะ เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้นะ Apple CarPlay Android Auto Bluetooth ต่างๆใช้ได้หมดนะมี HDMI ด้วยเสียบ USB ก็ได้นะครับวิทยุ FM AM ใช้งานได้หมดนะครับ ก็ลื่นไหลดีนะฮะกล้องรอบคันนะกดดูตรงนี้เลยนะครับกดปุ่มที่พวงมาลัยที่เป็นสัญลักษณ์ตัวกล้องนะครับกล้องรอบคันก็จะขึ้นโชว์มาเวลาหมุนพวงมาลัยเนี่ยก็หมุนตามวงเลี้ยวให้ด้วยนะครับมีเส้นกะระยะให้นะถ้าเรากดตรงนี้มันจะเป็นกล้องหน้านะครับแต่ถ้าเราใส่เกียร์ถอย มันก็จะเปลี่ยนมาเป็นกล้องหลังแบบอัตโนมัติเลยนะครับ มีเส้นกะระยะแล้วก็หมุนตามวงเลี้ยวทำให้เวลาถอยจอดเข้าซองอะไรพวกนี้ก็กะระยะได้ง่ายนะกะวงเลี้ยวได้ง่ายนะครับอันนี้ก็ให้มาครบหมดแล้วนะครับ ในส่วนของแอร์นะครับพี่ได้เป็นแอร์ออโต้นะฮะแสดงผลแบบดิจิตอลรุ่นนี้ยังเป็นแบบโซนเดียวอยู่นะยังไม่แยกซ้ายขวานะครับไฟฉุกเฉินอยู่ตำแหน่งประมาณนี้นะครับก็ใช้ได้ง่ายนะครับ แล้วก็ปุ่มด้านล่างตรงนี้ก็มีปุ่ม Blind Spot นะเปิดปิดได้ปุ่มเซ็นเซอร์รอบคันถ้าเกิดว่ารำคาญเสียงมากๆก็สามารถปิดได้นะครับผ่านปุ่มตรงนี้เลย มีปุ่ม Auto Start Stop ด้วยนะฮะเปิดปิดได้เหมือนกันนะครับด้านล่างก็มีช่องเสียบ HDMI มีช่อง USB 1 ช่องแล้วก็มีช่องเสียบ Power Outlet ให้1ช่องนะครับมีที่วางของวางโทรศัพท์ตรงนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของเกียร์นะครับคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้6 สปีดนะเป็นแบบขั้นบันไดนะครับใช้งานง่ายมีระบบ safety นะแล้วก็มีโหมด manual ด้วยนะสามารถบวกลบเกียร์ตรงนี้ได้เลยนะครับเบรกมือเนี่ยเป็นแบบไฮดรอลิกปกติเลยนะครับดีไซน์สวยหุ้มหนังให้เรียบร้อยใช้งานง่ายนะครับใช้งานง่ายจับแล้วรู้สึกถนัดมากๆนะครับ ที่วางแก้วมีให้2แก้วนะครับแล้วก็มีที่ใส่ของเล็กๆน้อยๆให้ด้วยนะครับแล้วก็ตรงฐานเกียร์นะดีไซน์สวยมากนะเขามีการบุหนังมาให้ด้วยเวลาบางคนขับรถเนี่ยชอบใส่กางเกงขาสั้นนะครับเวลาเท้าเข่าตรงนี้มันอาจจะปวดได้นะครับแต่ว่าคันนี้นะฮะเขาก็มีการบุหนังมาให้เรียบร้อยแล้วเวลาใส่กางเกงขาสั้นขับรถเข่าเราไปเบียดตรงนี้มันก็จะไม่รู้สึกเจ็บนะครับอันนี้เขาก็ค่อนข้างที่จะใส่ใจในรายละเอียดดีนะครับถือว่าทำมาได้ดีนะครับ ดีไซน์ตกแต่งต่างๆก็ถือว่าใช้ได้นะค่อนข้างสวยเลยนะครับและสภาพแดชบอร์ดนะ คันนี้รถใช้งานมา 100,000 กิโลแล้วแต่สภาพยังสมบูรณ์มากๆไม่มีรอยเลยไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับค่อนข้างที่จะเนียบนะฮะเจ้าของเดิมอาจจะดูแลรถดีด้วยนะครับ ตรงนี้ก็มีช่องใส่เอกสารให้นะครับหนึ่งช่องด้านบนไม่มีนะครับแอร์แบ็กมีให้ครบนะฮะหลายตำแหน่งเลยนะครับระบบความปลอดภัยก็จะเต็มนะครับพวงมาลัยปรับได้ไหมปรับได้กี่ทิศทางนะ ขึ้นลง ปรับได้4ทิศทางนะขึ้นลงแล้วก็ ปรับเข้าออกได้ด้วยนะครับปรับได้4ระดับเลยนะครับโอเคครับผมสำหรับด้านหน้าก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเบาะนั่งแถว2กันต่อนะครับ มาดูกันในส่วนของเบาะแถว2กันต่อนะครับคน ข้อดีของเราจับนะเวลาขึ้นลงก็ง่ายนะครับขึ้นง่ายลงง่ายนะจับโคนตัวขึ้นลงได้เลยนะครับ และในเรื่องของเบาะแถว2นะครับ ไททันนะเป็นรถที่ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะในเรื่องของเบาะแถว2ที่กว้างแล้วก็นั่งสบายนะการเอนหลังการชันต่างๆคือค่อนข้างดีเลยนะครับและคันนี้ก็ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับสภาพเบาะก็สมบูรณ์มากๆนะครับ ตรงกลางก็มีที่พักแขนแล้วก็วางแก้วน้ำได้2แก้วนะครับประมาณนี้ ติดตั้งคาร์ซีทสำหรับเด็กได้นะ ISOFIX อันนี้ก็มีให้ครบนะฮะเบาะหลังเนี่ยพับได้นะด้านหลังก็จะมีพวกอุปกรณ์ประแจแม่แรงให้นะฮะพับเบาะมาได้เลยนะครับ ได้ดูนะ legroom headroom ก็เหลือเยอะนะครับผมสูง170นะครับก็นั่งได้สบายนะเหลือๆอยู่แล้ว หลังก็เอนได้กำลังดีเลยนะครับเวลาเดินทางไกลก็ค่อนข้างที่จะนั่งสบายอยู่แล้วนะครับและคันนี้เป็นรุ่นท็อปนะจะได้เป็นแอร์เพดานให้ด้วยนะครับมีแอร์เพดานหรือว่าเป็นช่องดูดอากาศเนาะมันจะดูดอากาศจากด้านหน้ามาเป่าด้านหลังทำให้เย็นทั่วถึงทั้งห้องโดยสารนะครับสามารถที่จะเปิดปิดได้นะครับแล้วก็ปรับแรงลมได้4ระดับนะครับสามารถปรับเองได้เลยนะครับ ไฟรูมก็เป็นสีส้มแบบนี้เลยนะครับ ก็ปรับทิศทางลมได้นะครับปรับได้เลยนะครับ เราจับตรงนี้ก็มีนะครับ และคันนี้เจ้าของเดิมเขาไปติดเป็น อุปกรณ์เสริมมาเนาะเป็นที่พักแขนแล้วก็วางแก้วน้ำได้แล้วก็ใส่ทิชชู่ได้นะครับถ้าไม่ชอบก็สามารถถอดออกได้เลยนะครับ ก็ได้แบบนี้ไปด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีช่องเสียบ USB Type A ให้2ช่องนะครับ และตรงนี้ก็สามารถที่จะวางโทรศัพท์ได้นะครับ วางตรงนี้ได้นะครับผมเบาะก็ถือว่าทำได้ดีนะโอเคสำหรับเบาะแถว2ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาฟังค่าตัวคันนี้กันดีกว่าว่าจะเหลือเท่าไหร่ ถ้าถูกใจก็อย่ารอช้านะครับรุ่นนี้บอกเลยว่ามาไวไปไวมากๆนะครับได้ทั้งออปชั่นได้ทั้งชุดแต่งบอกเลยว่าคุ้มสุดๆและคันนี้ถ้าใครสนใจนะเสนอขายให้ในราคา 539,000 บาทเท่านั้นนะครับ ออกรถฟรีดาวน์ได้เลยครับ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 9,000 ตลอดสัญญานะครับ และออกรถกับเรา warranty ให้ 3 ปี คุ้มครองเครื่องยนต์เกียร์อะไหล่247 รายการ ฟรีช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วไทยอีก 3 ปี รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมครับ ระบุในสัญญาให้เลย ตรวจพบรับซื้อคืนเต็มราคาครับ สบายใจได้เลยครับ ใครสนใจนะทักเข้ามาได้เลยครับ ตามช่องทางนี้เลยนะ add ไลน์เบอร์นี้หรือโทรเข้ามาเบอร์นี้ก็ได้นะครับ และถ้าใครไม่อยากพลาดรถสวยๆและรถดีๆนะ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ